ค่ะ จูนจะหมักไก่นะคะ มาดูค่ะว่าจูนจะใส่อะไรบ้าง มีกระเทียมหอมแดง ไอ้นี่คือ ผักชีเนาะผักชีหอม จูนไม่มีรากจูนเลยใช้ต้นกับใบนะคะ ส่วนนี้เอาไว้ยัดไส้ไก่ค่ะ ไว้ยัดท้องไก่ค่ะ ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดข่าแล้วก็ขิงนะคะ ส่วนเครื่องปรุงที่เราจะปั่นรวมกันกับตัวนี้นะคะ ก็จะมีพริกไทยดำผงปาปริก้า เกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ส่วนนี้เอาไว้ทาตัวไก่ค่ะ olive oil ค่ะ ไก่จูนใช้1,000กว่ากิโลค่ะ นี่ค่ะนับพันกว่ากิโล <laughs> นี่ค่ะ1 กิโลกว่าค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจูนขอปั่นเครื่องก่อนนะคะ พอเราล้างทำความสะอาดไก่เสร็จนะคะ ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะ เปิดเขาอะค่ะ เพื่อที่เราจะหมักเนาะใช้ช้อนนะคะทำเบาๆ เพราะว่า ไก่เขามีผังผืดเนาะไก่มันมีผังผืดแล้วก็ ช้อนเข้าไปเบาๆค่ะ เพื่อที่เวลาเราหมักมันจะได้เข้าเนื้อ นะคะ นี่แหละค่ะ วิธีที่จูนจะทำเนาะจูนทำให้ดูคร่าวๆค่ะ จูนได้ทำบ้างแล้วแหละ นี่ค่ะเราก็ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ ค่อยๆเลาะผังผืดเขาเข้าไปค่ะ เพื่อที่เราจะได้ยัดเครื่องปรุงได้ค่ะทำเบาๆอย่าให้หนังไก่ขาดนะคะเดี๋ยวจูนขอทำก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนของการหมักนะคะ นี่คือเครื่องที่จูนปั่นเรียบร้อยค่ะ จูนก็จะเอามา หมักเลย ต้องปั่นละเอียดอย่างนี้ค่ะ นี่แล้วเราก็ล้วงเข้าไปค่ะ ตามท้องของไก่ ข้างในไก่ เนี่ยขั้นตอนนี้จะเป็นประมาณนี้นะ หอมเครื่องเทศค่ะ จูนทำให้ดูคร่าวๆค่ะ เดี๋ยวจูนจะขอทำก่อนนะคะ พอเราใส่เครื่องไปหมดแล้วนะคะ เรานวดให้มันทั่วหมดทุกอย่างแล้วก็เป็นการยัดทีเนี้ย ยัดเครื่องหอมที่เราเตรียมไว้เนาะ ตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะคะ ขิง นั่นแหละค่ะที่จูนเตรียมไว้อะค่ะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ จะได้หอมๆ เสร็จแล้วเราก็ มัดขาไก่เลยนะคะนี่โอ้ยนางงามก็ทำไมไม่มัดก่อน นี่ค่ะมัดขาไก่แบบนี้นะคะเดี๋ยวจูนหาด้ายมามัดค่ะ นี่ค่ะจูนมัดเสร็จแล้วค่ะเราก็หมักไว้อย่างน้อยนะคะ3 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะตอนนี้จูนเอาไก่เข้าไปอบแล้วนะคะเพิ่งเอาเข้าไปค่ะ นี่ค่ะองศาที่จูนทำเนาะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงค่ะ คือ2 ชั่วโมงค่ะ1 ชั่วโมง พลิกตัวไก่แล้วก็อีก1 ชั่วโมง อีก1ข้างค่ะโอเคนะคะ